ค่ะคุณผู้ชมไปในงานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 11 ค่ะมีการประกวดการออกแบบชุดผ้าไหมไทยร่วมสมัยโดยนักศึกษาจากทั่วประเทศนะคะซึ่งนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาค่ะได้มีการคว้ารางวัลรองชนะอันดับหนึ่งมาครองนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
ชุดผ้าไหมที่ถอดแบบมาจากสรีระร่างกายของมนุษย์ตั้งแต่หัวจรดเท้าภายใต้ชื่อชุดสังขารเป็นแนวคิดที่นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาใช้ออกแบบชุดผ้าไหมร่วมสมัยส่งเข้าร่วมในการประกวดชุดผ้าไหมและออกแบบลายผ้าร่วมสมัยครั้งที่ 3 ปี 2564 จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากกว่า 200 ผลงาน
ผลงานของเราเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากร่างกายของคนเรา ใช่ครับเราก็เลยหยิบยกร่างกายของคนเราเนี่ย มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบแล้วก็ตัดเย็บชุดด้วยครับก็คือเราจะเหมือนใช้เป็น กึ่งงานศิลป์เนาะใช้เป็นกึ่งงานศิลป์ในการทำชุดนี้ออกมาใช่ภายใต้คอนเซปต์สังขารครับ
สังขารชุดผ้าไหมไทยร่วมสมัยตัดเย็บโดยฝีมือเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่นำผ้าไหมทอมือจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านทอผ้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นมีอาชีพเสริมยกระดับรายได้ของราษฎรให้เพิ่มสูงขึ้นและช่วยเหลือตนเองได้มาตัดเย็บเป็นชุดร่วมสมัยซึ่งแต่ละผืนล้วนแล้วแต่มีความประณีตสวยงาม
สำหรับผ้าที่ใช้นะครับจะเป็นผ้าจากศูนย์อาชีพ ซึ่งผ้าของศูนย์อาชีพเนี่ยครับจะเป็นการที่รวบรวมครับผ้าทุกๆผ้าของประเทศไทยนะครับ ผ้าที่ใช้นะครับจะถูกถ่ายทอดผ่านดีไซเนอร์รุ่นใหม่ ที่ออกแบบผ่านผลงานที่สวยงามนะครับ เพื่อให้ ถูก จริตกับวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับ แต่ผ้าไหมนี้ใส่ได้ทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดทำงานหรือว่าชุดใส่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย
งานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ถือเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่เยาวชนไทยได้แสดงศักยภาพบนเวทีระดับโลก
มันเป็นการยกระดับ การศึกษา ที่มันได้ทำจริง จากโจทย์ยากๆนะคะ แล้ววันนี้เขาได้รางวัลเนี่ย มันไม่ใช่รางวัลแรก นะคะเขาปีที่แล้วเขาได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง แล้วปีนี้เขาได้มารองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการรักษามาตรฐาน อันนี้เป็นการเรียนรู้แบบก้าวกระโดด แล้วได้ทำจริง
<laughs> การประกวดชุดผ้าไหมร่วมสมัย นอกจากจะเป็นการสนับสนุนเกษตรกรผู้ทอผ้าไหม ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกเยาวชนไทย ให้ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีความภาคภูมิใจในผ้าไหมไทย รวมไปถึงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผ้าไหมไทย เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สร้างโอกาสเชิงพาณิชย์ทั้งในและต่างประเทศต่อไปด้วย ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT 11 TV อีสาน รายงาน